ชัดเจนเนี่ยเราควบคุมไม่ได้ ได้สิ่งที่ได้คือเราต้องชัดเจนกับตัวเอง เราจะยอมถูกปฏิบัติหรือคุยกับคนที่ทำให้เราเหมือนว่าชอบเราแต่ไม่บอกเราสักที ทำให้เราคิดไปเอง ทำเหมือนเป็นคนรักแต่ก็ไม่ชัดเจน เราจะยังอยากเห็นตัวเองอยู่ในสถานภาพนี้หรือเปล่า ถ้าเรารักตัวเองมากพอ รักแบบเติมเต็มจริงๆเราไม่กลัวแล้ว นะคะเราเนี่ยชัดเจน next เราบอกโอเค ถ้าเกิดว่า คุยกันไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะสำหรับคุณเนี่ยมันเสียเวลาแล้วนะคะเสียเวลาโอเคเราเป็นเพื่อนพอเป็นเพื่อนมันจะมีระยะห่างนะคะคุยกับเพื่อนกับคุยแบบแฟนแฟนกับเพื่อนไม่เหมือนกัน นะคะถ้าแล้วคุณก็มองถ้าเราเห็นค่าตัวเองเราก็ไม่ใช่ของเล่นของใครเข้าใจป่ะไม่ใช่ผู้ชายทุกผู้ชายที่คุยกับคุณเหมือนคนรักไปเรื่อยๆแล้วก็ไม่บอกคุณมาล้อให้คุณดีใจเล่น ก็ไม่เอาเพราะฉันเห็นค่าตัวเองโอเคมันมีระยะห่างแล้ว เพราะฉันเนี่ยมองหาความสัมพันธ์ระยะยาวถ้าคุณไม่ได้มีนิดที่ตรงกันกับฉันจบ จบแต่ไม่ได้จบแบบโกรธ แต่รู้ว่าการคุยแบบเพื่อนกับแฟนเนี่ยมันไม่เหมือนกันจริงๆนะคะ